คอลเลคชันเติบโตมาจากแผ่นไม้แผ่นสี่เหลี่ยมแผ่นนี้เลย พ่อกับแม่เป็นช่างไม้แกะสลักติดตู้โบราณ เพราะว่าตู้โบราณได้รับความนิยมน้อยลงเรื่อยๆในปัจจุบันก็เลยออกแบบเป็นพวกชั้นวางของ แต่ช่วงที่ทำในช่วงแรกอะไม่ได้มีเพจขาย เน้นขายส่งร้านที่แรกที่เราไปส่งของล็อตนั้นคือเราไม่ได้เงินกลับมา เขาบอกว่าขายได้แล้วค่อยมาเอาตังค์ มีออเดอร์สั่งเข้ามา 30 ขนของใส่กระบะคอก แล้วก็ไปส่งที่ร้าน คือเขาก็เห็นว่าเรากำลังเอาของมาลงจำได้ดีเลยว่าวันนั้นสภาพอากาศคือร้อนมาก แล้วพอเราลงเสร็จปุ๊บเขาเดินมาบอกว่าขอยังไม่เอา ไม่มีที่เก็บยังขายไม่ได้ เอากลับไปก่อน เราก็ขนของกลับบ้านเนาะ บอกตามตรงว่าระหว่างทางคือร้องไห้กันทั้งรถ เดี๋ยวเรามาทำเพจขายเอง ที่บอกไปเลยคือไม้แผ่นสี่เหลี่ยมมาทำเป็นป้ายบ้านเลขที่ เพราะเราไม่มีทุนทรัพย์ในการลงไม้ล็อตใหญ่ๆแล้ว โดยใช้เครื่องมือที่เหลือจากการทำตู้โบราณก็ลงขายในเพจ ซึ่งโชคดีมากว่าพี่ๆที่เขาเห็น เขาเข้ามาอุดหนุนสินค้าในจำนวนที่ก็หลายออเดอร์นะ พอให้เราแบบมีแรงแล้วก็มีกำลังใจในการแบบสู้ต่อ ตอนนี้ร้าน Wood Collection ของเราขายมาได้ 5 ปีแล้วค่ะ ซึ่งเราเป็นคนออกแบบเองแล้วก็ผลิตเองทั้งหมด และใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ในคอมเมนต์ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายเลย จริงๆ ไม้สักไทยของเราความสวยงามความแข็งแรงไม่แพ้ไม้ใดๆทั้งนั้น ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เราอย่างต่อเนื่อง มีคำติชมก็นำมาปรับปรุงและแก้ไขให้ดียิ่งๆขึ้นไป ขอบพระคุณจากใจเลยค่ะ